คนเจ็บไอ้คนที่ฆ่าฆาตกรคนนี้เอาไว้ก็รู้แล้วว่ามาจากเผ่าหนึ่งซึ่งเมื่อ100 กว่าปีแล้วระบบชนเผ่าในอาหรับนั้นยังมีอยู่เยอะ นั่นเมื่อชายคนนี้ถูกมัดและแกบอกโอเคลูกของแกก็เสียชีวิตไปแล้ว ลูกของแกก็ถูกฆ่าตายในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างชีอะห์และก็ซุนนีดังนั้นแกไม่ถือโทษนะแกไม่เอาแกไม่กีซอสคือแกไม่ล้างแค้นถ้าแกจะล้างแค้นแกก็สามารถที่จะฆ่าฆาตกรคนนี้ปล่อยเขาไปเถิดนางค่ำคืนมืดดึกดื่นป่านนี้แล้วเขามีลูกมีเมียป่านนี้ลูกเมียเขาไม่รู้จะอยู่อย่างไรก็สั่งให้ปล่อยเรื่องฟังให้ดีเรื่องนี้ฟังให้ดี สั่งให้ปล่อยคนนี้กลับไปก็เป็นกลับไปยังเผ่าของเขา คนก็อะไรเป็นอะไรออก แน่นอนมนุษย์คนที่ไม่เข้าใจความลึกซึ้งต่างๆมันมีคนที่นักเลงนักเลงปลอมหรือนักเลงปลอมที่ไม่รู้กรณีว่าเมื่อไหร่ต้องนักเลงเมื่อไหร่ต้องอภัยเมื่อไหร่ต้องอะไรเมื่อไหร่ต้องอะไรก็มีความงงในการกระทำของแกดูลูกตายไปทั้งคนปล่อยให้พวกตัวนี้มัน มาฆ่าลูกเราแล้วนี่เราจะไม่ถูกดูถูกกันตายต่อไปนะพวกเราจะต้องโดนพวกทุนีฆ่ากันเป็นเล่นสมมติ รุ่งเช้ามีคนจำนวนหลายร้อยคนจากเผ่านั้นเดินทางมาพบท่านอายะตุลลอฮ์ท่านนี้ มายืนอยู่ที่หน้าบ้านของท่าน ท่านถามว่าพวกท่านมาทำไมบอกไหนลองสอนศาสนาที่เจ้านับถือให้กับฉันสิ สอนนิกายที่สอนให้มนุษย์อภัยได้ถึงขนาดนี้ ช่วยสอนให้กับพวกเราด้วย เรารู้ว่าซุนนีในเผ่านั้นทั้งเผ่าเป็นชีอะห์ด้วยอัคลากที่ถูกต้องของอุลามะชีอะห์เพียงคนเดียว นี่คือความหมายของคำนี่คือความหมายของคำว่า อัคลากนี่เบื้องต้นอัคลากแล้วถ้าเกิดจะฆ่าคนก็จบซุนนีตายคนชีอะห์ตายคนจบไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อขบวนการอัคลากถูกนำมาใช้เมื่อ อุลามะคนนี้เป็นสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมอย่างแท้จริงก็คือผู้ที่พัฒนาตัวตนในการที่จะไปปฏิบัติอัคลาก ก็จะเห็นความยิ่งใหญ่ความสมบูรณ์ของคำว่าอัคลาก อัลามะมุตอฮารีอัลามะชะฮีดมุตอฮารีบอกว่าถ้าดู การทำงานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัม ถ้าจะดูความสำเร็จของท่านในการเผยแพร่ในการเชิญชวนจุดดึงดูดที่ท่านนบีใช้ดึงดูด คนอาหรับที่จิตใจแข็งกระด้างในยุคนั้นท่านบอกว่าอัคลากของท่านนบีนั้นมาสูงกว่าสิ่งอื่น ไม่ใช่วิชาการไม่ใช่การถกไม่ใช่อะไรทั้งหมดนั่นคือเราลองไปทั้งหมดเลยแต่จริงๆแล้วนบีดึงดูดจิตใจของชาวอาหรับในยุคนั้นด้วยอัคลากของท่าน โดยการอภัยโดยความเห็นใจโดยการช่วยเหลือซึ่งมุมคำว่าอัคลักนั้นมันมีมากมายหลายมุมมองที่เราต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งพี่น้อง ทุกย่างก้าวในชีวิตมนุษย์ทุกภารกิจในชีวิตมนุษย์มีฮุกกมมีสิทธิ์มีฮักมีอาการ แล้วก็มีอัคลัก ทั้งหมด อัคลักหมายความว่ายังไงถ้าเราจะยกในชีวิตประจำวันของเรา ให้เราเข้าใจได้อย่างไรสมมติ มีคนคนหนึ่งลำบาก เดือดร้อน มายืมเงินเรา 2,000 ยืมเรา 2,000 ถ้าเราไม่ให้ยืมก็คือไม่ต้องพูดแล้วแหละถ้าเราเป็นคนที่จะให้ได้นั้นเราจริงๆแล้วเราไม่ใช่มุสลิมด้วยไม่ต้องพูดถึงเรื่องของอัคลัก เมื่อมีคนทุกข์ร้อนลำบากและเราอยู่ในสถานภาพที่สามารถที่จะช่วยเหลือได้ แล้วเราไม่ช่วยเหลือก็คือจบตั้งแต่บิสมิลลาห์ก็คือจบเลยพอบิสมิลลาห์ก็คือวัสสลามศาสนาไม่เหลืออยู่ที่ตัวเราแล้ว ไม่ต้องพูดถึงขั้นตอนอื่นๆแต่ถ้าเราให้ยังไม่ได้แปลว่าเรามีอัคลักษณ์ที่ดีนะนั่นคือสิทธิ์ของเขาที่มีจากเรา ทรัพย์สินเงินทองที่อยู่ในมือคนที่มีคนที่รวยคนที่เหลือใช้คนที่เหลือจ่ายส่วนหนึ่งของทรัพย์สินเหล่านั้นคือสิทธิ์ของคนจนที่อยู่สิทธิ์ของเขา เราให้ยังไม่ได้เลยนั่นคือสิทธิ์ที่เขาจะได้สมมติ อ้าวแต่ว่าถ้าเราให้ก็ถือว่าเป็นการดี เราให้เมื่อเราให้เขายืมสมมติเราอาจจะไม่ได้รวยมากเมื่อเราให้เขายืมเราก็มีสิทธิ์ที่จะทวงกลับ การทวงกลับของเราก็คือปฏิบัติตามผู้กงปฏิบัติตามอาการไอ้คนที่ยืมก็มีหน้าที่ที่ต้องคืนเงินเขาไม่ยืมเงินเพื่อนแล้วก็ลืมอันนี้ก็เยอะ อันนี้คือห่างไกลจากคำสั่งสอนของอิสลามนะคนที่เป็นหนี้คนและไม่จ่ายระวังนะครับเป็นชะฮีดก็ขึ้นสวรรค์ไม่ได้ ลองให้ดีนะคนที่เป็นหนี้เป็นหนี้ใครรีบเคลียร์รีบจ่ายจะได้เสร็จสิ้น แต่กำลังอธิบายว่าทุกย่างก้าวในชีวิตของมนุษย์มีอัคลักษณ์แปลว่าไง สมมติเราให้เขายืมไปแล้ว10,000 100,000อะไรก็แล้วแต่ตามสถานภาพของแต่ละคน แต่เราเลือกคนนี้ก็ยังเดือดร้อนยกให้เขาดีกว่าอย่าเอาไม่เลยสบายใจเลยผมยกให้กับคุณ นี่แหละคือเบื้องต้นของคำว่ามีอัคลักษณ์ถามว่ายกให้วาญิบไหม ไม่ได้วาญิบอะไร ไม่ได้วาญิบเพราะถ้าบอกว่าวาญิบมันคือฮุกกมนบีมาเพื่อที่จะมาสอนสิ่งนี้ ถ้าเราพูดแต่เพียงสิทธิ์พูดกันเพียงแต่ฮุกกมบางครั้งเราสามารถที่จะให้ได้แต่เราไม่ให้ แสดงว่าชีวิตของเรานั้นห่างไกลกับคำว่าการมีอัคลักษณ์ที่ดี ห่างไกลเป็นอย่างมากและถ้าเมื่อเราห่างไกลจากคำว่าอัคลักษณ์การปรากฏตัวของท่านนบีมุฮัมมัดก็ไม่ได้มีประโยชน์สักเท่าไหร่สำหรับพวกเรา การนับถือศาสนาที่ปราศจากการพัฒนาตัวตนเข้าสู่อัคลักษณ์ไม่มีประโยชน์พี่น้องไม่มีประโยชน์ และจริงๆแล้วถ้าเราจะพูดถึงรายละเอียดมันมีแง่มุมต่างๆมากมายในชีวิตของมนุษย์ การเป็นผู้ช่วยเหลือที่แท้จริงทำไมท่านอิหม่ามอาลีอะลัยฮิสสลาม จึงจะต้องเดินไปในยามค่ำคืนตรวจสอบดูมีใครได้กินมีใครอดมีใครหิวทำไม ทุกๆอิหม่ามท่านอิหม่ามญะฟัรอัสซอดิกอะลัยฮิสสลามถึงขั้นวางส่งสานุศิษย์ถือถุงเงินถุงทองไปอยู่ตามสี่แยกดูว่ามีพี่น้องชีอะห์คนหนึ่งคนใดลำบากหรือกำลังทะเลาะกันเรื่องเงินจัดการจ่ายแจกไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อจะสร้างความสงบสุขเพื่อจะสร้างความสุขเพื่อสร้างความมั่นคงทาง เศรษฐกิจของพี่น้องนั่นคือการปฏิบัติภารกิจในมุมมองของอัคลากศาสนาต้องการสิ่งนี้ ศาสนาต้องการ มนุษย์พัฒนาเข้าสู่จุดหนึ่งจริงๆแล้วคือ สูงสุดของมันคือไม่มีเงินมึงไม่มีเงินกูไม่มีรถมึงไม่มีรถกูไม่มี แต่ว่าใช่เราเป็นเจ้าของเราดูแลแต่สมมติเรามีรถเราไปรับพี่น้องของเราที่เขายากจนที่เขาไม่มีรถมาร่วมมัจลิส นั่นชี้เห็นว่าเรากำลังพัฒนาตัวตนนะครับถึงแม้บางครั้งต้องขับย้อนลงไปสัก 14-15 กิโลเพื่อจะเอาขับขึ้นมาใหม่เพื่อจะให้พี่น้องที่เขาไม่มีรถได้มามัจลิสเราก็ต้องทำสิ่งเหล่านั้น เป็นหน้าที่ นี่เอาเบื้องต้นความหมายของสิ่งนี้เพราะถ้าเกิดศาสนาไม่ใช่สิ่งนี้เนี่ยบรรดาอิหม่ามของเราจะไม่ทำสิ่งเหล่านี้พี่น้อง ทุกอิหม่ามนะถึงแม้ว่าเราอาจจะได้ฟังเพียงแต่อิหม่ามอาลีแต่จริงๆแล้วทุกอิหม่าม ดำเนินชีวิตคือความรักความเป็นห่วงใยในมนุษย์ทุกรูปแบบเราก็เคยฟังกันมา แล้วเมื่อเราพูดถึงท่านอิหม่ามซัยนุลอาบิดีนอะลัยฮิสสลาม อัสซัจญาดผู้ที่สุญูดอย่างมากมาย จนจะต้องเชือดหน้าผากของท่านปีละหนึ่งครั้งเพราะท่านสุญูดกับอัลลอฮ์อย่างมากมาย แต่หลังจากการเสียชีวิตของท่านอิหม่ามซัยนุลอาบิดีนอะลัยฮิสสลาม ความลับอีกอย่างหนึ่งถูกเปิดเผยว่าบนแผ่นหลังของท่านอิหม่ามซัยนุลอาบิดีนอะลัยฮิสสลาม ไม่ได้ต่างอะไรไปกับหน้าผากของท่านที่ดำกระด้างเพราะท่านก็แบกอาหารให้กับคนยากจนทุกคืนเหมือนกัน นี่คือความหมายหนึ่งของคำว่าอัคลาก ถามว่าวาญิบไหมดึกๆดื่นๆเราต้องออกไปแจกอาหารไม่วาญิบ ไม่วาญิบ ไม่วาญิบแจกกลางวันก็ได้หรือประกาศให้ใครจะมาเอาแต่การแจกในที่ที่มืดมิดโดยบางครั้งไม่รู้ผู้แจกนั่นแหละคือมนุษย์กำลัง พัฒนาตัวตนเข้าสู่การมีอัคลักษณ์ ทุกทิศทุกแง่มุมของชีวิตพี่น้องความกล้าหาญความเสียสละความอดทนความไม่เห็นแก่ตัวความเห็นใจคนที่เดือดร้อนกว่าเราความเห็นใจคนที่ไม่มีแบ่งปันในสิ่งที่เรามีให้กับผู้อื่นมีความทุกข์มีความเป็นห่วงนี่คือเบื้องต้น ที่จะนำมนุษย์เข้าสู่อัคลัก ถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีอัคลากนะ กาเฟรในโลกนี้ไม่มีใครได้กินอาหารสักคนเดียว กาเฟรในโลกนี้ไม่มีใครได้ดื่มน้ำสักหยดเดียว เราก็รู้หยดน้ำอาหารของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือความหมายของคำว่าอัคลาก